สวัสดีค่ะ ทุกท่านคงจะเคยเห็นนักเรียนในช่วงวัยมัธยม ที่กำลังเคร่งเครียดกับการสอบเข้ามหาลัยอยู่ใช่ไหมล่ะคะ เนื่องจากปัญหาต่างๆนั่นก็คือ นักเรียนมีความลำบากในการวางแผนการเรียนรู้ เพื่อตอบสนองต่อการสอบเข้ามหาวิทยาลัย และเส้นทางอาชีพ โดยวันนี้นะคะ พวกเรา Learn with NGT จะมานำเสนอเว็บไซต์เกี่ยวกับการศึกษา เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาเหล่านี้กันค่ะ NGT คือแพลตฟอร์มที่ออกแบบมาเพื่อช่วยเหลือนักเรียนวัยมัธยม ในการวางแผนการเรียนรู้ และเตรียมตัวสู่การศึกษาขั้นสูงอย่างเป็นระบบ เราจะรวบรวมคอร์สที่มีคุณภาพ ครอบคลุมทุกสายการเรียน ซึ่งมีประโยชน์ในการช่วยนักเรียนเข้าถึงการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ วางแผนเป้าหมายการศึกษาอย่างชัดเจน และเตรียมตัวสู่อนาคตได้อย่างมั่นใจ ซึ่งเว็บไซต์ของเรานะคะ จะมีฟังก์ชัน 3 อย่างได้แก่ Netflix สำหรับคัดเลือกคอร์สที่มีคุณภาพ Garmin สำหรับตั้งเป้าหมายการเรียนและติดตามผลการเรียน Tinder สำหรับแนะนำเส้นทางการศึกษาอย่างเหมาะสมค่ะ ฟังก์ชันที่ 1 Netflix หลักการคือการรวบรวมคอร์สเรียนที่มีอยู่แล้วในท้องตลาดทั่วไป คอร์สเรียนต่างๆ ทั้งวิชาการ ภาษา สังคม และอื่นๆ ในทุกสายการเรียน ตามระบบการศึกษา และแต่ละคอร์สต้องมีความน่าสนใจ มีคุณภาพการสอนที่ดี ผ่านกระบวนการ Equality Control จากฟังก์ชัน Netflix นี้ โดยเรานั้นไม่ได้คัดแค่คอร์สที่ดีและน่าสนใจเข้ามา แต่ยังคัดคอร์สที่ล้าสมัย และไม่ได้รับความน่าสนใจ หรือได้รับการตอบรับที่ไม่ดีจากนักเรียนที่เข้ามาใช้เว็บไซต์นี้ออกไปด้วยค่ะ ฟังก์ชันที่ 2 Garmin หลักการคือการตั้งเป้าหมายของนักเรียนที่เข้ามาใช้งาน โดยเราจะมีเป้าหมายให้นักเรียนเลือกหลากหลายเป้าหมายด้วยกัน ฟังก์ชันนี้จะทำการประมวลผลเป้าหมาย และแนะนำคอร์สวิชาเรียนที่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายที่นักเรียนตั้งไว้ข้างต้น เช่น หากนักเรียนต้องการที่จะเข้าคณะแพทย์ ต้องใช้วิชาชีววิทยาขั้นสูงเป็นต้น ฟังก์ชันนี้จะประเมินผลและติดตามผลการเรียนที่นักเรียนเคยเรียนคอร์สนั้นๆว่าเรียนไปแล้วกี่คอร์สหรือกี่ชั่วโมง และประมวลผลข้อมูลทั้งหมดให้ออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ ว่าจะสามารถบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้มากน้อยเพียงใด ฟังก์ชันที่ 3 Tinder หลักการคือการประมวลผลข้อมูลจากฟังก์ชัน Garmin เพื่อวิเคราะห์คอร์สที่นักเรียนเรียน และความสนใจเฉพาะด้าน จากนั้นจะแนะนำคณะและสาขาในมหาวิทยาลัยที่เหมาะสม โดยแสดงเปอร์เซ็นต์บ่งบอกโอกาสในการสอบติดมหาวิทยาลัย ตามเกณฑ์คะแนนของหน่วยงานการศึกษา หากเปอร์เซ็นต์ต่ำ ฟังก์ชันจะย้อนกลับไปแนะนำเป้าหมายเล็กก่อน เช่น พิชิตคณิตศาสตร์ ม.5 ม.6 ก่อนเข้าสู่การแนะนำคณะในมหาวิทยาลัยค่ะ ในท้ายที่สุดนี้ พวกเราคณะผู้จัดทำเว็บไซต์ Learn with NGT ต้องขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ฟังมาจนถึงตอนนี้ พวกเราหวังว่านวัตกรรมของพวกเรานั้นจะสามารถเป็นเครื่องมือสำคัญในการยกระดับคุณภาพการเรียนรู้ และเพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จทางการศึกษาของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาในยุคดิจิทัลต่อไปค่ะ